โอเค กลับมากับเบอร์บอสแล้วก็ปืนใหม่ <laughs> โอเค
接受生命女神的祝福吧。
สีขาว เออ โอเค ไปยิงมังกรชิวๆเลยปืนนี้ คลิกขวาแบบชาร์จไวจัด โอ้โหยอด อีชาร์จไวเกินเพราะหนุ่ม สองชาร์จแล้วอะ สองชาร์จแล้วทุกคน ไวจะจัดเลยอะโอ้โห แต่ว่าผมต้องแบ่งแต้มด้วยนะ ต้องแบ่งแต้มให้เขาด้วยเนี่ยนะ อ้าว รอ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  แล้วก็พกล่มใหม่ด้วยนะ กระสุนเยอะเนี่ย นี่กดนาน ปั๊บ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 เออ ระบบใหม่ มา มันอยู่นานขึ้นนะ ปืนเนี้ยอยู่นานขึ้น แล้วก็กระสุนเยอะขึ้น นี่ โอเค แล้วก็มีเวลาเรายิงตรงจุดอ่อนบอสจะเขียนว่าจุดอ่อนนะ อ่า ตรงสีแดงนะทุกคน เนี่ยจุดอ่อน นี่จุดอ่อนจุดอ่อนขึ้นรัวๆเลยทุกคน คือเราจะรู้ได้เลยว่าเรายิงถูกจุดไหมนะ ลองไล่ไล่ตามตัวดูเลยนะครับ ถ้าถูกจุดก็จะเงี้ย จะขึ้นจุดอ่อนอย่างนี้เลย อ่ะ ขึ้นไม่ถูกจุดอ่อนนะ เนี่ยจุดอ่อน จุดอ่อน จุดอ่อน คนน้อยมากเลย ช่วงนี้เขาได้ของน่าจะครบกันแล้วนะ อ่า อ่ะ เฮ้ย โอเค พักก่อน กระสุนเยอะแยะเลยทุกคน อ่ากระสุนแปดนัดนะ กระสุนขี้ขวา บักอีกแล้วนะ อ๋อ นี่ก็บัก ปืนตัวสีฟ้าๆตัวเก่ามันบักนะ ยิงขี้ขวาแล้วบางทีเอฟเฟกต์ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย อืม เซ็งเลย เนี่ย เอฟเฟกต์ขึ้นแล้ว ม่วง ม่วงจัดเลย โอเค เนี่ยชาร์จไวจัดแล้วทุกคน ใคร ไม่มีนี่ควรมีได้แล้วนะ ปืนเนี้ย โอ้ ผมนี่เปิดมากระบอกแรกเลย ของดีก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ รอบนี้ แต่ว่าดาบหมุนผมยังไม่ได้เลยนะ ดาบหมุนจากอาร์มสเปซ รอดูก่อน อ่าโอเค บัฟ นี่ คือไม่ได้แย่งแต้มใครเลยนะเนี่ย แต้มเขาตามกันนิดๆหน่อยๆนะ เอออันดับสองเขาก็มีของดีนะทุกคน ผมพาไปดูอันดับสองดีกว่า อันดับสองนี่ทุกคนอันดับสอง ยิง buff ให้อ่ะ buff ให้ ยิง buff ให้เขาด้วย buff ให้ buff ดีจัดเลยทุกคน โอเคครับซีน อย่าตายนะโน โอเค จริงๆแล้วควรลงวันละรอบนะด่านเนี่ยครับเพราะว่าจะได้คัมภีร์ฟรีนะ เอาละใครวิ่งไปนู่นวะนะ จะได้คัมภีร์ฟรีนะทุกคน บอกให้เขา เนี่ยเนี่ยมีกับทุกคนเลยโอ้โห ของดี ควรมีจริงๆแหละแล้วก็เหลือยี่สิบกว่าวันนะเพราะว่าเซิร์ฟ รีเดือนหน้าก็ไปละ อยู่ไม่กี่วันเองมันอยู่แค่เดือนเดียวอะทุกคน ของดีมีนิดเดียวนะเรารีบเติมรีบใช้จ่ายนะครับ ถามว่ามันดีกว่าไอ้ skin สีม่วงไหมดีกว่าเยอะเลยอะ อ่าเนี่ยจุดอ่อนขึ้นรัวๆเลยทุกคนนี่เป็นจุดอ่อนของมังกรนะ โอ เค โอ้ยชาร์จไวชาร์จไว อันนี้คนน้อยๆนะเนี่ยจบเร็วจัดเลยนะโอ้โห เดี๋ยวผมไปเติมกระสุนตัวนี้เพิ่มก่อน โอ้ลอยกันเต็มเลยดูดิ โอ้ลอยกันเต็มเลย ลอยกันเต็มเลยทุกคน ลอยกันเต็มเลย ลอยกันเต็มเลยทุกคนโอ้สุดยอด โอ้ลอยกันเต็มเลย โอ้ โอเคก็ใครมีก็ดีนะครับใครไม่มีก็ควรมีนะเออควรมีจริงๆแหละ เป็นแบบราชา พี วี อี เลยตอนนี้ราชาชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย ดีจะจัดโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน